จัดสรรตอนนี้ทำจัดรายการตอนนี้ก็จัดกันไปนะจริงๆคนที่เลิกคบกันไปจะกลับมาคุยกันอีกไหมครับอ๋อส่ง3ดอกกุหลาบก่อนครับถ้าไม่มี3ดอกกุหลาบถือสละสิทธิ์ทุกรายการไม่แปลก ผมดูเอาดอกกุหลาบนะครับนะดอกกุหลาบหรือ3หมูเด้งนะครับนะ3หมูเด้ง3ดอกกุหลาบนะครับถ้าถามเฉยๆมาปากเปล่าไปปากเปล่านะครับนะ สบาย ใช่พวกนี้มันมีเยอะ พวกสแกมเมอร์มันเยอะเดี๋ยวนี้ มันหนีเข้ามาในไทยไงมันหนีจากมันแตกทัพจากทางพม่าไงชเวโกโกไงไอ้รัฐบาลกลางพม่าเขายิงถล่มฐานไงตายกันเยอะ หนีเข้ามาในไทยวันละเป็นพันคน หนีรอดไม่รอดก็ไม่รู้หนีไปอ่ะหนีเข้ามาเสร็จก็มาตั้งอยู่ในเมืองไทยเขาจับได้ที 20-30 คนมันหนีมาเป็นกลุ่มๆเวลามัน